ฝากกดติดตาม หรือกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ
ณ เทือกเขาภูพาน เหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นที่เขาวงกต ซึ่งเป็นเทือกเขาแนวยาวไปตามหมู่บ้านและอำเภอต่างๆ แถวสกลนครกาฬสินธุ์หรือมุกดาหาร ซึ่งว่ากันว่าป่าแถบนั้นยังไม่มีใครได้สำรวจอย่างจริงจัง ก็เพราะเหตุที่ครั้งนั้นในเขตอำเภอดงหลวง แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง ยังเป็นพื้นที่สีแดง สีชมพู เพราะว่าเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ยังเป็นถิ่นที่มีผู้ก่อการร้ายชุกชุม นายศรีทาชาวลาว และคนงาน ได้รับมอบหมายจากหัวหน้าคนไทย ให้ไปตัดไม้ ในเทือกเขาภูพาน นายศรีทาเป็นชายกลางคน วัยสี่สิบปีเศษๆ คิ้วหนา ตาดุ หน้าสี่เหลี่ยม ก้านแดดก้านลม ไม่ค่อยมีรอยยิ้ม เนื้อตัวมีแต่รอยสัก เขากับลูกน้อง พร้อมเครื่องมือตัดไม้ ในการเดินทางของพวกเขา เขาได้รับคำเตือนจากชาวบ้าน ที่เคยขึ้นไปหาของป่า ถ้าหากขึ้นไปบนเขา
แค่ขอเตือนถ้าไม่จำเป็นอย่าไปค้างคืนเลย
ไม่ควรค้างคืนบนภูเขา แต่พวกสีทาไม่เชื่อ คืนแรก สีทาและทีมงาน ไม่เป็นอะไร วันที่สอง เจอหมู่บ้านร้างกลางป่า ไม่มีผู้คน สิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่เลย เงียบสงัด เหมือนกับป่าช้า เห็นแต่ซากปรักผักพัง นายสีทารู้สึกประหลาด ขนลุกซู่ซ่าตลอดเวลา เหมือนกับมีลางสังหรณ์อะไรบางอย่าง ที่ไม่อาจบอกได้ เพราะว่าตัวเขาเองนั้นพอจะศึกษาไสยศาสตร์มาบ้าง ตะวันบ่ายคล้อย จนจะสิ้นแสง สีทาเลยให้ลูกน้อง พักแรมค้างคืนท้ายหมู่บ้าน ซึ่งเป็นที่ราบ หุงหาอาหารกินกัน มีลูกน้องบางส่วน คิดว่าตัวเองมีของดี เลยขอไปนอนในหมู่บ้าน สีทาห้ามเท่าไหร่ ลูกน้องก็ไม่ฟัง สีทาแปลกใจ คือไม่มีเสียง ลิง ชะนีเก้ง ไก่ป่า แม้แต่เสียงนกเล็กๆ ก็ไม่มี หรือสัตว์อื่นๆ มันเงียบมากในป่าแห่งนี้ ตกดึกอากาศค่อนข้างหนาว คืนนั้นเป็นคืนเดือนหงาย ทำให้คนที่นอนเห็นดวงจันทร์ได้ชัดเจน สีทาได้สั่งให้ลูกน้อง ตั้งเวรยามในเวลากลางคืน ขณะที่สีทานอนพักอยู่นั้น ได้ยินเสียงโวยวายของลูกน้อง ได้ยินเสียงร้องโหยหวนแหลมคม จากที่ไหนสักแห่ง ท่ามกลางความเงียบสงัด เสียงร้องเสียดแทงเข้าไปในหัวใจ ทำให้หนาวหนาวร้อนร้อน
พวกเอ็งเตรียมตัวไว้
สีทาสั่งให้ลูกน้อง เตรียมกระชับปืนยิง ถ้าหากมีสิ่งใดกระโจมเข้ามา เสียงร้องดังขึ้นมาอยู่ในหมู่บ้าน สีทาบริกรรมคาถา เรียกควายธนูขึ้นมาสามตัว ให้ไปต้นเสียงที่หมู่บ้าน หลังจากนั้นสีทาและลูกน้อง ได้เข้าไปในหมู่บ้าน อย่างช้าๆระมัดระวัง เพื่อไปช่วยลูกน้องที่ไปนอนอยู่ในหมู่บ้าน สีทาได้เจอลูกน้อง ที่นอนหมดสติอยู่ พอลูกน้องฟื้น ได้เล่าให้ฟังว่า มีอะไรไม่รู้ ครึ่งลิงครึ่งคน สองขา ขนยาว รุงรัง ตาแดง ตัวใหญ่ กว่าคนธรรมดาเสียอีก บุกเข้ามาในหมู่บ้าน ขณะที่พวกตนกำลังนอนหลับกันอยู่ สัตว์ตัวนั้น ร้องเสียงแหลมๆ จนเข้าไปในแก้วหูของเขา ทำให้พวกตนอ่อนเพลียหมดแรงไปในทันที แต่ยังดีที่มีควายธนูมาช่วยให้พวกตนรอดชีวิตมาได้ ใกล้รุ่งสาง ลูกน้องได้หายไปคนหนึ่ง ทีมงานช่วยกันหาแต่ก็หาไม่เจอ จนเช้าวันใหม่มาถึง ทุกคนออกตามหา คนงานชาวลาวที่หายตัวไป พวกเราได้เจอพระธุดงค์ รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่ง และสักพักได้เจอคนงานลาวที่หายตัวไป พอถึงพระธุดงค์ พระธุดงค์เล่าให้ฟังว่า แถวนี้มีวิญญาณภูตผีออกอาละวาด
โยม ที่นี่มันอันตราย
วิญญาณตนนี้ไม่ใช่วิญญาณธรรมดาเหมือนผีป่าผีเขาทั่วไป เพราะมันมีตัวตน มีเลือดเนื้อเหมือนคนจริงๆ มันเหมือนผีโป่งข้าง แต่ก็ไม่ใช่ แต่ใหญ่กว่า มันจะกินเลือดคนและสัตว์ที่พบเห็น เป็นผีป่าที่อาศัยอยู่บริเวณนี้อยู่นาน กลางวันจะอาศัยอยู่ที่ไหนสักแห่ง แต่กลางคืนจะออกหากิน พวกสีทาและลูกน้องเลยอาสาขอไปปราบ หลวงพ่อได้ให้ธนู และบอกกำชับกับทุกคนว่า เวลากลางวันมันจะหมดฤทธิ์ทำร้ายใครไม่ได้ แต่กลางคืนมันจะมีฤทธิ์มาก ในเวลากลางวันมันจะซ่อนตัว ใครๆก็หาตัวไม่เจอ วิธีหาให้เจอคือใช้ธนูค้นหา โดยบริกรรมคาถา และใช้ธนูยิงขึ้นฟ้าเสี่ยงทาย ถ้าปลายธนูชี้ไปทางไหน ก็ไปทางทิศนั้น หลังจากนั้น ทุกคนก็ลาหลวงพ่อเพื่อไปเตรียมตัวในคืนนี้ พอถึงเวลาทุกคนแอบซุ่มในวงสายสิญจน์ที่หลวงพ่อให้มา รออยู่ท้ายหมู่บ้าน ได้ยินเสียงเหยียบกิ่งไม้ สีทาและลูกน้องได้สะกดรอยตามมันไป อย่างเพื่อรอเวลาพระอาทิตย์ขึ้น ตอนเช้าค่อยเข้าจัดการกับมัน สีทาและลูกน้อง ได้มาถึงที่ถ้ำคือที่อยู่ของมัน มีแต่ซากกระดูก กลิ่นคาวเลือดเต็มไปหมด และเห็นมันนอนอยู่ สีทาเลยเอาลูกธนูอาคมที่พระธุดงค์ให้มา แทงมันจนตายและเผา